จะกินก็นี่ไม่ต้องใช้มือนะครับใช้ช้อนตักเลยครับครับ อันนี้นะครับ เจ็ดครับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่กลีบถูกต้องครับ เดี๋ยวมาเฉลยกันนะครับว่ารู้ได้อย่างไรวิธีการ สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้นะครับจะมากินมังคุดกันนะครับ มังคุดนะครับเป็นผลไม้นะครับที่มีลูกเป็นสี สีดำบ้างแล้วก็สีน้ำตาลเข้มบ้างนะครับสีม่วงเข้มนะครับด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในของมันนะครับนี่มังคุดนะครับ ลูกที่สุกก็จะสามารถปอกได้ง่ายนะครับนี่ปึ๊บเนื้อข้างในสีขาวครับ ปอกแล้วนะครับเวลา จะกินก็นี่ไม่ต้องใช้มือนะครับ ใช้ช้อนตักเลยครับ ครับ อืม หวานอมเปรี้ยวครับอร่อยมากครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทาย ผลของมังคุดผลนี้นะครับ ว่าเนื้อข้างในของมันเนี่ยมีกี่กลีบนะครับ ลองดูนะครับ มังคุดผลนี้ผมจะทายว่าเนื้อข้างในของมันมีอยู่ทั้งหมดหกกลีบนะครับเรามาดูว่าใช่ไหมนะครับเดี๋ยวจะเปิดดูนะครับ หกกลีบจริงไหมปึ๊บ เปิดขึ้นมา แอน นี่ครับ หกกลีบเห็นไหมครับ อ๋อชัดๆเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก กินก่อนครับ กินก่อนครับ อืม บางคนคิดว่าฟลุกใช่ไหมครับเอาใหม่ครับ ผลนี้นะครับ ผลนี้ทายว่ามีทั้งหมด สี่กลีบนะครับสี่กลีบ มาดูว่าจริงไหมข้างในสี่กลีบจริงไหมครับ บอกเลยนะครับ บอกแล้วนี่ นี่นะครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่กลีบถูกต้องครับ กินต่อครับ ไม่รู้จะอิ่มซะก่อนไหมครับ อืม หวานแล้วครับ หกกลีบสี่กลีบ อันต่อไปครับ อ่าอิ่มครับ ต่อไปก็ อันนี้นะครับ เจ็ดครับ เจ็ดกลีบมาดูว่าจริงไหมเจ็ดกลีบจริงๆไหม ลองดูนะครับ อิ่มเริ่มอิ่มแล้วนะครับบอกขึ้นมาเจ็ดจริงไหม แอด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปิดไหมเนี่ย นี่ เจ็ดกลีบครับ นับครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดทำไมนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกลีบครับ กินต่อครับ อืม อร่อยครับ เดี๋ยวมาเฉลยกันนะครับว่ารู้ได้อย่างไร วิธีการดูนะครับ ทุกคนอาจจะไปเล่นกับเพื่อนๆได้ ว่ารู้ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกัน วิธีการดูก็คือ ให้เราดูที่ อันนี้หัวนะครับดูที่ตูดของมันนะครับนี่ตูดของมันที่ท้ายของมันนะครับ นับที่ตูดของมันนะครับอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดนะครับเจ็ด ทำไมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ถ้าเราแกะมาก็จะมีเจ็ดกลีบนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าใช่ไหม กลีบเลยนะครับ อือ อืม โอ้ หนึ่ง โอ้โหถูกต้องครับนี่ นับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถูกต้องครับ นั้นมากินนะครับ อิ่มแล้วครับหลายลูกแล้ว อืม
ใช้ได้นะ ดี เรื่องนี้
ทีนี้ทุกคนก็สามารถถ่ายได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับบ๊ายบาย มังคุด